อ่า นี่กล้องเปิดหรือยังเนี่ยกราบสวัสดีครับอยู่กับผมเอง AXL นะครับ <coughs> อ่ายังไม่ปกตินะครับ อ่าวันนี้เราจะมาเล่นเดทบอลนะครับ สาเหตุที่ผมหายไปนานนะครับก็เพราะติดเกมนะครับ <laughs> เลยไม่ได้เอาทำคลิปลงช่องเลย คิดคอนเทนต์ไม่ออกด้วยนะครับ ถึงไม่ได้ลง นะเอาละวันนี้ผมก็จะเล่นเดทบอลแล้วกันนะ เป็นอย่างนั้น เสียง เสียง อ่าโอ้โหคนในเซิร์ฟ ทรงดูตึงๆกันทั้งนั้น ไม่ไม่ทรงไม่ตึงหรอก มันตึงเลยเลย เบอใช้ เอ็ก พี คูณสอง โอ้ยหานะ อ่าโอเค อืมผมจะฟาร์มกาโซ่นะครับ หรือโกโจนั่นแหละครับ มันเป็น skill ตีนี่วะ ลืมได้ไงวะเนี่ย ตอนนี้ผมมีตัวเลเวลตันหลายตัวนะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังทำตัวนี้ให้มันเลเวลตันต่อนะครับ หรือเลเวลหนึ่งร้อยนั่นแหละนะ อุ้ย เวนครับ อุ้ยเชี่ย ตายเนี่ยตายเนี่ยผมตายเนี่ย หายเร็วหายเร็วอู้อู้ เยส น่ะ ไม่ยอมหรอกนะ ไม่ยอมได้ยังไงตายเร็ว โอ้ น่า หาเอ้ยแพ้เลยอยู่ เอ้ยเอ้ยจะไปปิดคลิปทำไมกดผิดอีกแล้ว อืม ตอนนี้แรงน่าจะมีคนน่าจะมีผมคนเดียวที่ทำเลเวลให้แรงขึ้นนะ เพราะผมเป็นหัวแคนยังไงล่ะ โอ้เอาละ ตอนนี้ฉันเป็นจิโร่แล้วตอนนี้ อ๋อ แล้วยังไงต่อ โอ้ ทรงดูตึงมากเลย โอ้ แต่ก็ตายหาอยู่ดีนะ เลียเอ้ย ไม่โดนเหลี่ยมว่ะเอ้ย โอ้ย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 กดตีแล้วนะ นี่ขนาดกดตีแล้วนะ ไม่แปลกใจเซิร์ฟมันค่อนข้างจะบูด อืม อืมอืม โอ้โห เล่นขนาดนี้เหรอพี่ อ้าวเรียบร้อยทันเนอร์ตาย เป็นไรวะเนี่ย น้ำมูกไหลอีกแล้ว โอ้ย ไม่เอาเลยหนึ่งหนึ่งไม่เอานะนี่ เออ มันท็อปไหนวะเนี่ย เอ็กวาด เอาไอ้นั่นออก ช่างมันฟาร์มได้เหมือนกันสามคน แต่เหลือสองคนผมจะเป็นต้องเปลี่ยนเซิร์ฟนะ โอ้ย เป็นไรกับน้ำมูกไหลวะเนี่ย ขนาดไม่ได้เป็นไข้นะเนี่ย อืมทุ่มตุ้ม โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย นั่นไง โดนอีกแล้ว น่าว่าแล้วกดไม่ติดก็ต้องตุย จิโร่เลเวลเจ็ดสิบใครจะเอาอะไรไป สู้ แต่ไม่เป็นไร ตัวละครเลเวลร้อยผมมีเยอะ แต่ยังไม่ใช้ <laughs> อะไรจัด เออ ตอนนี้คนที่ทำเกี่ยวกับเดดบอลก็น่าจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แต่นี่ผมมาทำ ดูเฉยๆนะครับ skill สาม ถ้าต้องการใช้ต้องมีเลเวลหกสิบ skill ที่สี่ต้องมี เลเวลแปดสิบห้าถึงจะใช้ได้ อะไร Astral Astral Portal อะไรเนี่ย Blin Blin for Fade Dash แล้วก็ Fade Ball Fade Ball มันก็จะเป็นการสร้างบอลปลอมนะครับ ส่วน Fade Dash ก็จะเป็นการ dash นี้นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะไกลนะครับ บอลปลอมไงมันก็ ไงมันก็ดูง่ายอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าแอดมินเขาจะสร้างมาเพื่ออะไรนะครับ เพราะมันมันดูง่ายเกินนะครับ เฮ้ย โอ้โห เต็มเต็ม อ้าว ตายได้ไงนี่ เอาล่ะ เท่าที่ผมไปดูมานะครับ ในเดดบอลนะ อัปเดตน่าจะเหมือนจะเป็นอัปเดตใหญ่ด้วยนะ เพราะตัวละครเพิ่มมาเยอะเลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็น skin หรือตัวละครนะครับ แต่ผมเดาว่าเป็น skin เอ้ย เป็นตัวละครนะ เพราะมันเขียนข้างบนว่าแชมเปี้ยนนะครับ เพราะตอนนี้ อะไรที่เป็นตัวละครเขานับเป็นแชมเปี้ยนหมดเลยนะครับเออ มันมันจะเขียนข้างบนตัวโตๆเลยว่าแชมเปี้ยนนะครับ ไอ้นี่ก็กระโดดหยองๆไม่หยุดเลย อืม โอ้ย อ้าวเฮ้ย แบบนี้ได้ไงนี้ เขากระโดดไม่หยุดเลย อ่า เดี๋ยว ให้ไอ อี พี ตัวนี้หมดก่อนนะครับ ถึงผมจะตบเขานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายถึงตอนนั้นไหม โอ้ย ถ้าเสียงผมเบาก็ขออภัยด้วยนะ ผมเป็นคนไม่ค่อยพูด สวัสดีแม่ อัน อันนี้ผมคุยกับยายนะครับ โอ้ย อืม อืม ทรงนี้มันออกแบบหรือเปล่าหรืออะไร โอเคนะ นี่เลเวลยี่สิบห้าแล้ว เอาเฮ้ยแบบนี้ได้ไงเรา อู้ เตะ ผมว่าไอ้นี่จะเหลืองเกินไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวนะครับ แต่ยังไงผมก็ว่าผมตายอยู่ดีอะ มันจะไม่เหลืออะไรอะ เฮ้ยลืมปิดอันนี้ เจ็ดจะเป็น เซนติกา ไอ้น้อยเซวะเดชัว นอซีนในจีนาในนอเลวะเด อ๋อ ทรงนี้เขาน่าจะตีรัวได้นะ แต่ผมตีรัวนั้นไม่ได้ เอ้าเฮ้ย เออเน็ต ดี หรือเซิร์ฟดีทำไมกดตีแล้วมันไม่ไปแฮะ อืม ดูจากทรงคาปิงแล้วมันน่าจะปกติของเซิร์ฟนี้แหละ หรืออะไร หรือ มัน มันก็ไม่ได้เหมือนเบสบอลมากเลย มันคือมันต้องกดตีก่อนอยู่แล้วแหละ อืม ตอนนี้มันน่าจะไอ้นั่นแล้วนะครับผมจะฟาร์มต่อ เอา เอา แพ้ปุ๊บหกซื้อเลยเหรอ แล้วไอ้ที่ซื้อนั่นไปคืออะไรนี่ เราซื้อไปแล้วนี่ ช่างมันนะครับไม่เสียดาย เดี๋ยวก็ไปหาฟาร์มใหม่ก็ได้ไม่ก็ขายของเอานะครับ เอาเฮ้ย เออ เล่นโง่เกินผมเออ เซชิโก รู้จักเลเวลแล้วน่าจะเป็นผู้นักล่าอีกแล้วนะ ฮะ ฮะ อ่ะโห อ่ะโหเลยวะ โอ้โห ดูจากทรงแล้วมันน่าจะตึง มันตาย พลังแห่งความแหลกอือหือ พลังแห่งความแหลกพลังแห่งความแหลก อืม พลังแห่งความแหลกพลังแห่งความแหลก อืมพลังแห่งความแหลกพลังแห่งความแหลก พลังแห่งความแหลกเอ้ย อุ้ยชนะได้ไงวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยต้องการตังต้องการตัง ต้องการตังอ่ะต้องการตัง ตีให้ใครไม่รู้ส่งไปก่อน เดี๋ยวตาย เออว่าแล้ว เออ กูจะไม่ทันขาดคำเลย เออ พวก toxic เต็มเซิร์ฟเลย งั้นก็เอาเป็นว่านะครับเหมือนคลิปมันจะดูน่าเบื่อเกินไปนะครับ งั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับอยากให้ทำเกี่ยวกับ map อะไรก็บอกมาได้เลยนะครับเพราะคลิปมันดูน่าเบื่อเกินนะครับบ๊ายบาย